คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงข่าวสารเนาะของเหรียญคริปโตต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ ดี เอ เนาะหรือว่า Cardano นะครับแล้วก็ Enjin นะครับแล้วก็รวมถึงข่าวที่ มีเรื่องใหญ่ที่กำลังจะมานะครับในเรื่องของ Bitcoin ในปีนี้นะครับก็คิดว่าเพื่อนๆที่สนใจเหรียญต่างๆเหล่านี้อยู่ หรือว่าชื่นชอบที่จะทำเงินกับโลกของคริปโต หรือว่าต้องการที่จะดูข่าวสารข้อมูลที่สำคัญ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดข้อมูลเนี่ยยังไงคลิปวิดีโอนี้เพื่อนๆห้ามพลาดเลยนะครับโอเคก็ก่อนที่ไปดูกันผมรบกวนนิดนึงนะยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมหน่อยนะครับ โอเคกดไลค์กันแล้วใช่ไหมครับงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับสำหรับเรื่องแรกนะครับผมขอเริ่มต้นในเรื่องเกี่ยวกับทาง Fear and Greed Index ในขณะนี้กันก่อนนะฮะก็เรียกได้ว่าหลังจากปีใหม่ขึ้นมาเนาะก็ใจชื้นอยู่สักนิดนึงแล้วกันไม่รู้ใจชื้นเพราะอะไรนะครับถ้าพูดถึงราคาเนี่ยคงจะไม่ใช่นะเพราะว่าราคายังนิ่งๆทรงๆยังไม่ได้ไปไหนเท่าไหร่นะฮะก็จะเราก็ไปดูข้อมูลเนาะจะสังเกตนะฮะว่าตอนนี้อยู่ในช่วงที่ Fear นะครับซึ่งก่อนหน้านี้หรือว่าช่วงต้นๆปีเนี่ยเป็น Extreme Fear เลยนั่นเองนะก็ตอนนี้ดีขึ้นมาอีกนิดนึงแต่ก็ยังราคานิ่งๆทรงๆนะก็ต้องขอเอาใจช่วยสำหรับแฟนๆ Bitcoin ในขณะนี้ละกันนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของทางคุณนายเยบบุกเล่กันบ้างเนาะหรือว่าแฟน Bitcoin ตัวยงนะครับหรือว่าประธานาธิบดีแห่งเอลซัลวาดอร์นั่นเองนะครับก็ล่าสุดออกมาโพสต์ Twitter เนาะให้การ prediction นะครับหรือว่าคาดคะเนและกันทำนายนะครับว่าในอนาคตเนี่ย จะมีอีกสองประเทศเนาะที่จะทำตามเอลซัลวาดอร์ในปี สองพันยี่สิบสอง อันนี้เขาเชื่อว่านะไม่รู้ว่าจะเกิดแบบนี้จริงหรือเปล่าเพื่อนๆต้องใช้วิจารณญาณกันเองนะครับแต่ก็นะเขาก็ออกมาบอกแบบนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ยังคาดการณ์อีกว่า Bitcoin เนี่ยจะไปถึง หนึ่งแสน เหรียญดอลลาร์สหรัฐอย่างแน่นอนโอ้โหในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ หนึ่งแสน เหรียญนะก็เรียกได้ว่าเรียกได้ว่าเมื่อวานนี้ที่ผมทำข้อมูลสำหรับแผน B ไปใช่ป่ะก็เรียกได้ว่าคนที่มองว่าราคา Bitcoin จะไปถึง สองแสน อะไรแบบนี้ค่อนข้างที่จะน้อยแล้วเออ โมเมนตัมของคนชาวเน็ตชักเริ่ม ชักเริ่มฝันฝันเล็กลงมานิดหนึ่งใช่ไหมเมื่อก่อนอาจจะมี สองแสน สามแสน ถูกต้องไหมครับในในปี สองพันยี่สิบสอง ใช่ป่ะตอนนี้ก็ฝันเริ่มที่จะเล็กลงมานิดนึงนะครับก็ไม่มีปัญหานะครับผมเอาใจช่วยแล้วกันเนาะจริงๆแล้ว หนึ่งแสน เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่ง btc ก็เป็นตัวเลขที่ไม่เลวสำหรับปี สองพันยี่สิบสอง เนาะหรือเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงคอมเมนต์กันมาบอกได้เลยนะครับผมนะอันนี้ก็เป็นข้อมูลหนึ่งที่คุณนายเยบุกเล่ได้ออกมาทวิตทวิตนี้เนาะยังไงก็ลองเข้าไปกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับนี่ will reach หนึ่งแสน เหรียญดอลลาร์สหรัฐเนาะรวมถึงนะครับเขาก็ได้บอกนะว่าจะมีการเซอร์ไพรส์ครั้งยิ่งใหญ่นะครับ huge เลยนะครับใน Bitcoin Conference นั่นเองนะหรือว่าเป็นงานอีเวนต์นี้แต่ผมไปดูโอเคอีเวนต์นี้นะครับในวันที่ หกถึงเก้า เดือน April หรือว่าเดือนเมษายนที่จะถึงนี้นั่นเองนะก็ เขาบอกว่ามีการประกาศครั้งใหญ่นะก็ไม่รู้ว่าเดือนเดือนเมษายนปีนี้ จะเป็นเหมือนปีที่แล้วหรือเปล่าที่ตอนนั้นเกิดความคึกคักอย่างมากนะครับสำหรับเดือนเมษายนปีที่แล้วนะก็ต้องขอเอาใจช่วยละกันนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทาง Cardano กันบ้างนะครับก็ตอนนี้ สามารถที่จะ track Cardano Chain ได้แล้วเย้ <laughs> นะครับผมก็เรียกได้ว่ารอกันมานานเนาะสำหรับ Cardano นะครับอยากที่จะมี stat อะไรกับชาวบ้านเขาบ้างใช่ไหมอยากที่จะเห็นมีกราฟอะไรบ้างนะแฟน เอ ดา น่าที่จะรอวันนี้อยู่นะครับก็เลยได้ว่าตอนนี้มีเรียบร้อยแล้วนะยังไงก็เข้าไปที่ DeFi Llama ดูได้นะครับก็เวลาที่เรากดเข้าไปเนาะจะสังเกตนะฮะว่า ตอนนี้ ที วี แอล นะครับก็ อยู่ในประมาณสัก แปดแสน เหรียญดอลลาร์สหรัฐเนาะที่ล็อกอยู่ในตัว DeFi ของ บน Cardano Ecosystem ในขณะขณะนี้นะครับก็สำหรับโปรเจกต์ที่มีอยู่หนึ่งอันเนี่ยก็คือทางเออ MuesliSwap นะครับผมเข้าใจว่าน่าน่าจะเป็นภาษาเยอรมันนะก็ไม่รู้ว่าทีมอยู่ที่เยอรมันหรือเปล่านะครับก็จะเป็นเหรียญที่ชื่อว่า Milk นั่นเองนะอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับผมถ้าเรากดคลิกเข้าไปดูนะจะอาจจะสังเกตว่าจริงๆทางโปรเจกต์ของ เอ่อตัว เนี่ย Muesli เออ <laughs> ผมอ่านเสียงไม่ถูกนะ Muesli Swap นะฮะมีมาตั้งแต่เดือน November ที่ผ่านมานี่แล้วนั่นเองซึ่งรันอยู่บน Mainnet แต่ผมก็ไม่รู้เรื่องเลยนะครับเรียกได้ว่าไม่คนไม่รู้เรื่องเลยนะครับแต่พอ DeFi Llama ได้ออกมาบอกเนี่ยก็เลยได้ทำให้ตอนนี้ ที วี แอล เนี่ยพุ่งขึ้นไปตรงนี้เลยนั่นเองนะก็ยังไงถ้าเป็นแฟน Cardano เราลองเข้าไปใช้ดูกันได้นะแล้วก็ขอมาคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยแล้วกันว่าเป็นยังไงผมไม่เคยได้เข้าไปใช้เลยนะครับยังไงก็ถ้าใครลองเข้าไปศึกษาก็มา บอกกล่าวเพื่อนๆที่เข้ามาอ่านคอมเมนต์จะได้ได้ข้อมูลกันไปนั่นเองนะครับก็นะ ที วี แอล พุ่งขึ้นมาในขณะนี้นะครับก็หน้าตาของ Muesli Swap Team นะก็เข้าไปดูได้ใน Twitter นะครับหน้าตาของเว็บไซต์เป็นแบบนี้ เหมือนกับคือทรงคล้ายๆกับไอ้นี่มากเลยอ่ะเอ่ออะไรนะ Pancake Swap เออหน้าตาแบบเหมือนกันมากอะเนาะก็ด้านซ้ายมือตรง Swap เนี่ยยังเป็นแบบนี้อยู่นะฮะคือยังยังไม่ได้มีเป็นแบบเหมือน Uniswap เนาะที่แบบกดเลือกโทเค็นอะไรแบบอะไรแบบเนี้ยเวลาที่จะซื้อเนี่ยก็สมมุติถ้าผมอยากที่จะซื้อเหรียญเอ่อ Pavia สมมุติใช่ปะ Pavia เป็น Metaverse แห่งโลกอ่า Cardano อะเนาะเวลากดคลิกเข้าไปปุ๊บมันก็จะเป็นแบบนี้ฮะคือมันก็จะแบบ เอ่อเนี่ยเลือกเอาอย่างนี้เลยนะ <laughs> ก็เลยเรียกว่าอาจจะยังไม่เต็มร้อยแล้วกันเนาะสำหรับโปรเจกต์นะครับแต่ก็ถือว่าเริ่มที่จะมี DeFi บน Cardano มาแล้วนั่นเองนะฮะก็เลยดูว่าถือว่าเป็นเจ้าแรกเลยนะอันนี้เขาเคลมว่าเป็น the first ดี เอ็กซ์ เลยนะครับผมบน Cardano Ecosystem นะก็ต้องขอแสดงความยินดีอีกครั้งสำหรับแฟนๆ Cardano ด้วยนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ Fantom กันบ้างนะครับก็ช่วงนี้ Fantom หรือว่าเหรียญ เอฟ ที เอ็ม ค่อนข้างเติบโตมาเยอะอยู่เหมือนกันนะสำหรับ Layer วันเจ้านี้นะครับก็ ตอนนี้นะครับ Unique Address นะทะลุ หนึ่งจุดห้า ล้าน address แล้วนะถือว่าเยอะมากๆนะครับเพราะว่าในเดือนเดือนนี้นะครับวันที่หนึ่งของปีที่แล้วเนี่ยเพิ่งจะมีอยู่แค่ ห้าพัน address เองเนาะ เติบโตขึ้นมากว่าเกือบๆ สามหมื่นเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็เลยดูว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยถือว่าเป็นปีหนึ่งที่จุดพลุไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เอ็น เอฟ ที แล้วก็เรื่องของ DeFi หรือว่าในโลกของ Smart Contract อย่างแท้จริงเลยนะก็ต้องเอาใจช่วยว่าปี สองพันยี่สิบสอง นี้จะเป็นยังไงนะครับก็ถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลของ DeFi Llama ตอนนี้ Fantom ก็แซงในส่วนของ เอ่อ Network Polygon เรียบร้อยแล้วนะ ก็จริงๆแซงก็ไม่เท่าไหร่หรอก แต่ผมคิดว่ามันก็มีโปรเจกต์ค่อนข้างเยอะนะ ถ้าเราเข้าไปดูนะฮะ ก็มีอยู่ร้อยสี่อ่าขอไป ร้อยเจ็ด โปรเจกต์นะ ก็ไม่ได้ใช่ว่าจะเล็กอะไรแต่อย่างใดนะครับ ถือว่ามี หลายตัวที่เข้ามาใช้ Fantom Network อยู่ในขณะนี้นะฮะ ก็ถ้า คุ้นชื่อคุ้นตากันดีอยู่ก็น่าที่จะเป็น Curve นั่นเองนะครับ ก็ Curve เนี่ยเข้าไปอยู่ในหลาย ๆ ที่อยู่แล้วเนาะ ไป Ethereum แล้วก็ไป Avalanche นะฮะ แล้วก็มี Fantom ก็เรียกได้ว่าอยู่ใน chain หลัก ๆ อยู่ใน chain ต่างๆเหล่านี้อยู่พอสมควรนะฮะ ก็ยังไงแฟน Fantom น่าที่จะชอบข่าวนี้กันนั่นเองนะ ประกอบกับในเรื่องของตัว ที วี แอล ในขณะนี้ก็ hit all time high ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่ที่ หกจุดห้า billion นะ ก็เยอะอยู่พอสมควรนะฮะ ก็จริงๆแล้วถ้าถ้าพูดตามตรงเยอะกว่าอย่างอื่นไหมก็แซง Polygon เนาะ แต่ก็ยังไม่ได้ถึง Solana แล้วก็ยังไม่ได้ถึง Avalanche แต่ผมคิดว่าก็กำลังเติบโตเพิ่มมากขึ้น ก็ต้องน่าจับตาแล้วกันสำหรับแฟนๆ Matic นะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องเกี่ยวกับทาง Square Enix กันบ้างนะครับ หรือว่าเป็นบริษัทที่ทำในเรื่องเกี่ยวกับเกมเนาะหรือว่าเป็นบริษัทที่ทำเอ่อ Final Fantasy นั่นเอง แล้วก็ Dragon Quest แล้วก็ Kingdom Hearts นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นเจ้าใหญ่ เจ้าหนึ่งนี่แหละเนาะที่ทำในเรื่องเกี่ยวกับเกมนะครับ เพราะว่าก็ถือว่าเป็นบริษัทหนึ่งที่อยู่ใน Tokyo Stock Exchange ด้วยนั่นเองนะครับ ก็ใหญ่อยู่พอสมควรเนาะก็ล่าสุดได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ Blockchain Gaming ในปี สองพันยี่สิบสอง นะว่าทางบริษัทเนี่ยเตรียมที่จะไปลุยในอุตสาหกรรมนี้แล้วนั่นเองนะครับ เพราะว่าทาง คุณยูสุเกะเนาะมัตสึดะนะครับทางประธานบริษัทเนาะได้ออกมาบอกนะครับว่า เขาคาดหวังนะเอออันนี้คงคงที่จะไม่ได้ฟันธงอะไรเนาะหวังว่า ตัวเกมแบบกระจายอำนาจเนาะหรือว่า Decentralized Gaming เนี่ยจะเป็นเทรนด์ ที่สำคัญในอนาคตของเกมเลยก็ว่าได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นประธานบริษัทออกมาพูดเองนะเนาะก็ยังไงคิดว่าก็เขาคงไม่ใช่ว่าจะพูดตามใจแต่อย่างใดก็คงมีการ <laughs> research หรือว่าหาข้อมูลมาแล้วแหละนะครับ ก็อยากที่จะให้เพื่อนๆเข้าไปศึกษาในเรื่องของเกม ต่างๆ เหล่านี้เกี่ยวกับโลกบล็อกเชนเพราะว่ามันอาจที่จะเป็นโอกาสที่กำลังจะมาหาเราก็เป็นไปได้นั่นเองนะครับ ยังไงก็เข้าไปศึกษากันด่วนๆเลยนะครับ ประกอบกับอีกหนึ่งเหรียญที่ ทำในเรื่องเกี่ยวกับเกมหรือว่า Metaverse โดยเฉพาะเลยนะครับ ก็คือ Enjin นั่นเองนะครับ หรือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ สามารถที่จะให้คนที่เข้ามาใช้งาน Enjin เนี่ยสามารถจะเทรดสร้าง เอ็น เอฟ ที หรือว่าเกมอะไรต่างๆ แล้วก็ข้าม chain หรือว่าข้ามเกมกันไปมาได้นั่นเองนะครับ ซึ่งล่าสุดทางโปรเจกต์ลูกของเขา Infinity ใช่ปะก็ชนะการประมูลบน Polkadot แล้วนั่นเอง ก็จะสามารถที่จะให้การทำธุรกรรมบน Polkadot เนี่ยสามารถที่จะทำผ่านทาง Infinity ได้อย่างง่ายขึ้นเทรดโอนอะไรต่างๆ ทั้งหมดเลยบน Polkadot บน Kusama ก็จะเชื่อมกันหรือว่าคุยกันได้ง่ายเพิ่มมากขึ้นตามความตั้งใจของทาง Polkadot นั่นเองนะครับ แล้วก็ Polkadot เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่ไม่ได้จะมาเป็น Ethereum Killer ได้อย่างใด แต่หมายถึงว่ามาเพื่อที่จะ ช่วยเหลือเพื่อที่จะให้มันคุยกันได้เพิ่มมากขึ้นผ่านทาง chain อื่นๆโดย Polkadot ก็จะเป็นตัวเชื่อมนั่นเองนะก็เลยดูว่าถ้า Enjin มาซึ่งมาอยู่แล้วนะเพราะว่าทาง Infinity เขาชนะไปแล้วนะครับในการประมูลตัว Parachain ของ Polkadot เนาะ ก็ยังไงแล้วจะทำให้ความตั้งใจของทางทีมของเขาเนี่ยหรือว่าการที่จะส่งโอนทรัพย์สินดิจิตอลต่างๆเนี่ย สำหรับเกมเนี่ยข้ามไปข้ามมาก็สามารถทำได้นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วกันนะเพราะว่าข่าว ข่าวนี้นะครับผมจากทางช่อง Crypto R S เนาะก็ได้ออกมาบอกนะครับผมว่าในตอนนี้เหรียญ Enjin ทำ Cup and Handle นะแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าใครไม่ได้สนใจในเรื่องของ Technical ก็ไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของ Technical ตอนนี้ก็ทำ Cup and Handle ใน Time Frame Weekly นะหลายคนก็ไม่ค่อยชอบ Weekly เพราะมันนานถูกต้องไหมแต่ผมคิดว่า ก็ดีอะผมอันนี้ส่วนตัวผมผมขี้เกียจมาดูบ่อยนะครับแต่ก็เอ่อนะอันนี้ก็เผื่อเอาไปพิจารณาแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ Weekly Chart รายอาทิตย์ของ Enjin ทำ Cup and Handle นะก็ลองเข้าไปศึกษาข้อมูลสำหรับโปรเจกต์นี้ดู ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆกันนะครับแล้วก็รวมถึงเนาะก่อนหน้านี้ทาง Enjin ก็ได้ไปเป็น partner ร่วมกับทาง Samsung ด้วยเนาะก็ถือว่าใหญ่นะครับแล้วก็ไปเป็น partner ร่วมกับทาง Microsoft ด้วยนะฮะก่อนหน้านี้ในปีที่แล้วเดือน September เนาะโอเคก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะชอบแล้วก็ได้ประโยชน์กันนะครับสำหรับเหรียญ Enjin นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการ support ช่องนี้นะครับสามารถได้กดปุ่มจอยแล้วก็สั่งซื้อกาแฟให้กับผมแล้วก็ทีมงาน Crypto Dog ก็ต้องขอบคุณมากเลยนะเพราะว่าช่องนี้ก็ไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรแต่อย่างใดอยู่แล้วนะอยู่ได้เพราะว่าการ support ของเพื่อนๆล้วนๆเลยนะครับหรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการที่จะดูในส่วนของตัว Exclusive Content สามารถที่จะกดปุ่มเนื้อหาแล้วก็ข้อมูลพิเศษตรงนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันหรือว่าจะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ก็จะมีรายละเอียด เช่นเดียวกันก็ถือว่าเป็นหนึ่งข้อมูลในการ support ช่องช่อง Crypto Dog แล้วก็ทีมงาน Crypto Dog ทุกๆคนเลยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาจับของรางวัลเนาะสำหรับผู้โชคดีที่ที่จะได้เสื้อกันไปนะครับผมก็คือคุณทิชาธรนั่นเองนะก็ขอบคุณมากเลยที่เข้ามาทักทายกันนะครับยังไงทักเข้ามาที่ไลน์ แอท คริปโต ด็อก แล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการส่งเสื้อ Crypto Dog ไปให้นะแต่ก็อาจจะส่งช้าหน่อยนะเพราะว่าผมจะทำการรวบรวมเป็นออเดอร์อาจจะเป็นจันทร์พุธศุกร์อะไรแบบนี้เดี๋ยวผมขอดูก่อนละกันนะครับแต่ยังไงจะรีบส่งไปให้นะครับก็ยังไงทักเข้ามาที่ไลน์ แอท คริปโต ด็อก ได้เลยเนาะโอเคก็สำหรับคำถามประจำวันนี้นะครับอยากถามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงสำหรับข่าวสารที่ผมเอามาแบ่งปันนะมีข้อมูลอะไรจะเสริมผมไม่ว่าจะเป็น เอ ดี เอ หรือว่าเป็น Enjin หรือว่าจะเป็น ข่าวดีของ <laughs> ท่านประธานาธิบดีนายิบบุกเล่นะครับว่าเดือน เมษากำลังที่จะมี huge surprise เลยนะหรือว่าข่าวใหญ่เลยนะฮะ ในงานอีเวนต์นั้นแล้วก็เขาคาดว่าจะถึง หนึ่งแสน เหรียญดอลลาร์สหรัฐสำหรับราคาบิตคอยน์นะหรือว่าสามล้านบาทนะฮะยังไงลองคอมเมนต์พูดคุย บอกกันมาได้เลยนะครับโอเคยังไงเดี๋ยวเอาไว้ไปเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ